ท่านให้อธิษฐาน ตั้งสัจจะอธิษฐาน สวดกำลังจักรพรรดิ เพื่อน้อมนำกระแสนี้ไป ทั้งสามแดนโลกธาตุ ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล ขออาราธนาบารมีกำลัง สมเด็จองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันบรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ บารมีรวมพระปัจเจก พระโพธิสัตว์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต บารมีรวมหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเป็นที่สุด ขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลบริเวณรูปลักษณ์ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สร้างขึ้น จะเป็นรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะ ก็ตามรูปลักษณ์ของปู่ดู่หลวงปู่ทวดก็ตาม จักรพรรดิก็ตาม ขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลแผ่ไป ทั้งสามแดนโลกธาตุ ขออัญเชิญเทพหกชั้นพรหมยี่สิบชั้นเทพพรหมทุกชั้น ทุกภพทุกภูมิ สวดกำลังจักรพรรดิพร้อมกัน เพื่อเพิ่มกำลัง พุทธัง ชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูอุปชาอาจาริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ ทุติยามปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ทุติยามปิธัมมังสารนังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาดินาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาพรหมจาริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ ทิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเรนะสุขติยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพพุติยันติทัสมา วิโสทะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังกโรมิ ธัมมังอาราธนานังกโรมิ นังกโรมิ นะโมโพธิสัตโตอากันติมายะอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโตอากันติมายะอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย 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 โยโทโสโมหะจิเต นาพุทธัสสมิงปาปะกะโต มายากามะธเม กาตังโทสังสัพพะปาปัง สันตุ โยโทโสโมหะจิเต นาธัมมัสสมิงปาปะกะโต มายาคมะธเม กาตังโทสังสัพพะปาปังวินาศสันตุ โยโทโสโมหะจิเต นาสังฆัสมิงปาปะกะโต มายาคมะธเม กาตังโทสังสัพพะปาปังวินาศสันตุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ เอาแผ่ กำหนดไปทั้งสามแดนโลกธาตุ กำหนดไปที่บิดามารดาและหมู่ญาติทั้งหลายผู้มีพระคุณ ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย สัพเพ พุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเจนารักขัง สัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเจนารักขัง สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง หันตานันจะเตเจนารักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเจนารักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเจนารักขังพันธามิสัพพ พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ อ้าว อธิษฐาน ท่านอธิษฐานรวมกำลังจักรพรรดิที่เราสวดทุกวัน เวลาสัพเพ ถ้าให้นึกถึงพระทรงเครื่อง จะเป็นพระแก้วแดงก็ได้จะเป็นพระแก้วมรกตหรือพระที่วัดหน้าพระเมรุ พระที่ทรงเครื่องนะ มันเป็นรูปลักษณ์ของจักรพรรดิหรือพระอรหันต์ ขอบารมีหลวงปู่ดูท่าน ขอท่านรวมให้ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต แผ่ไปให้ทั้งสามแดนโลกธาตุ แผ่ให้ประเทศไทย ดูที่แผนที่ แผ่ให้พระเจ้าแผ่นดินองค์ปัจจุบัน แผ่ให้ตัวเองนะ สัพเพ พุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาราปัตตาปัจเจกานันจะยังวรัง หาราหันตานันจะเตเจนะรักขัง
ขังพันธ มิสัพ
มิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาราปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง หาราหันตานันจะเตเจนะรักขังปันธามิสัพพโส พุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาราปัตตาปัจเจกานันจะยังวรัง หาราหันตานันจะเตเจนะรักขัง มิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ เสร็จแล้ว วันวันหนึ่งเนี่ย เรามีทั้งบุญและบาป ทั้งการกระทำ และความคิด ท่านให้รวมบุญนะ เหมือนนักธุรกิจ กำลังจิตเรา จะได้แข็งจะได้แกร่ง จะได้มีบุญ เพิ่มขึ้น โดยการรวม รวมบุญกุศล ที่เราสร้างมาในอดีตถึงปัจจุบัน มันจะรวมวันนี้ด้วยให้รวมทุกวัน ตอนสวดสองทุ่มครึ่ง ให้รวม โดยขอกำลังรวมหลวงพ่อดูครับ พรหมปัญโย ขอท่านรวมบุญกุศลบุญบารมี ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายเคยสร้างมา ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบัน เริ่มตั้งแต่ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะทิฏฐานเมตตาอุเบกขา และทัศบารมี เพื่อนำกำลังนี้มาเป็นประโยชน์ สัพเพ พุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภารัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพรัง อาราหันตานันจะเตเจนะรักขัง มิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ปัตตาปัจเจกานันจะยังพรัง อาราหันตานันจะเตเจนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภารัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพรัง อาราหันตานันจะเตเจนะรักขัง ภามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภารัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพรัง อาราหันตานันจะเตเจนะรักขัง มิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภารัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพรัง อาราหันตานันจะเตเจนะรักขัง มิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ